สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องกัปตันและน้องทอ
ทอฝานนะคะ
วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวหมูนะคะอ่าวัตถุดิบก็จะมีซอสนะครับ ซอสและน้ำมันหอย น้ำมันพืช
แล้ว
แผ่นเกี๊ยวนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือแผ่นเกี๊ยวและ หมูบด
หมูหมู
แครอทต้นหอมนะครับอ่าเดี๋ยวส่วนแรกที่เราจะเทก็คือ
หอม
หมูบดนะครับอ่า
กันก็พอ
อ่านะครับ และต่อไปก็จะเท แครอท นะครับ
แค่
อ่า
อืม
อ่า และต่อไปก็จะเทต้นหอม อ่าแล้วก็จะเท น้ำมันนะครับ ซอส และน้ำมันหอย
เหนียวหน่อยนะคะ เหนียวนะ
และ น้ำมันพืชนะครับ
เราได้อีกสักหนึ่ง จะถึงโมง
น้ำมันพืชนะครับ อ่า แล้วเราก็จะมาคนนะครับคน
เอาแล้วขอนะคะ
ช้อนอันเล็กไง
เอาไหนก็ได้
นะครับคน
ให้มันติดกันนะคะ
ให้คลุกเข้ากันนะครับ อืม
แต่จะไม่เท่าไรจะไม่ทำอะไรสักอย่างเลยหรอก มันก็จะ ยากๆหน่อย
นะครับ จะหนืดๆเหนียวๆนะครับ
แข็งนะคะแข็งนะคะ
นะครับ ชื่อ นักให้คลุกเข้ากันเลย
มาก หนัก
ครับ นะครับอ่า ต้องคนช่วยกันนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมัน เพราะว่า
แต่มันไม่ละเอียดนะครับต้องให้ละเอียดเลยนะครับทุกคน
ใช่ เราจะมาทำเกี๊ยวกินกันนะคะ ถ้าทุกคนทำเป็นแล้วทุกคนก็อย่าทำนะคะ เนาะ
อ่ะทุกคนทำได้นะครับเนี่ย
ใช่
ทำง่ายๆเลย
ไม่ได้เลย แค่ส่วนผสมนะคะ
มีส่วนผสมนะครับ
หมูอะไรเนี่ยคะ
บด
พอพอยังเราก็คนต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับ ชึบชึบ อ่าพอคลุกเคล้ากันแล้วนะครับ อ่าพอนะ เราก็จะเอา แผ่นเกี๊ยวนะครับ
มาใส่นะคะ
นะครับแผ่นเกี๊ยว
มาใส่ให้
แผ่นเกี๊ยว นะครับเอาแผ่นเกี๊ยวมาหนึ่งแผ่น ห่อทีละแผ่นใส่จานด้วยนะครับ ตักเข้าตรงกลางแล้วก็ห่อนะครับ
อืม พี่ตันพี่ตันทำเหมือนหนูเลยอ่ะ พี่ตันพี่ตันทำเป็นเหรอ พี่ตัน พี่ตันตอนหนูทำเหมือนพี่ตันตอนหนูทำมันก็เป็นแบบนี้นะ ไปดูเลย
อืม
ใส่ให้พี่ตัน อันนี้ของหนูนะพี่ตัน แจมกับจานไม่เชื่อมาก
พอกัน
เก็บเองใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เล็ก แล้วก็ประกบ กัน
นี่นะครับอืม เราก็จะห่อ
แล้วนะคะ
นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับโอ้เสร็จแล้วครับ
พี่ดันพี่ดันทำเหมือนหนูเลยอ่ะ พี่ดันพี่ดันทำเป็นเหรอ พี่ดัน พี่ดันตอนหนูทำเหมือนพี่ดันตอนหนูทำมันก็เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้ว
ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะนึ่งกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับทุกคน แล้วเราจะมาเปิด กลิ่นหอมจังเลยทุกคน เด็กๆก็สามารถทำได้นะครับ ในช่วงปิดเทอม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อ่า กลิ่นหอมมากเลยนะครับ อ่าพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดฝีมือคุณแม่ของผมนะครับ อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อร่อยมากเลยครับทุกคน บ๊ายบายครับ ผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ อ่า ถ้ามันร้อนก็ต้องเป่าก่อนนะครับ